สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวัสดุหลักที่เราใช้ในบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปของเรานะคะ ก็เป็นวัสดุชิ้นนี้เลยค่ะ เรียกว่าแผ่นฉนวนกันความร้อน sandwich panel หรือว่าที่รู้จักกันในนามแผ่น ISOWALL นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักแผ่น ISOWALL นะคะ แต่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าคุณสมบัติของ ISOWALL นั้นแตกต่างจากพวกผนังอื่น ๆ อย่างไรบ้างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวนี้ของเราจะเป็นเหล็กทั้งหน้าและหลังที่เรียกว่าแซนด์วิชนะคะ ก็คืออย่างนี้เลย และด้านในก็จะเป็นไส้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโฟม PS นะคะ ตัวนี้จะเป็นชนิดไม่ลามไฟ แล้วก็มีความหนาความแข็งแรงมาก สามารถเจาะแขวนรับน้ำหนักของทีวีแอร์ชั้น shelf ชั้นหนังสือตู้หนังสือได้เลยค่ะ ก็คุณสมบัติของเขาไม่เพียงแค่ว่าแข็งแรงเท่านั้นนะคะ ยังสามารถช่วยกันความร้อนกันเสียงจากภายนอกเข้าสู่ภายในด้วย กันความร้อนนะคะ ก็ด้วยที่มีระบบเป็นโฟม PS นะคะ ที่จะช่วยทำให้บ้านข้างในควบคุมอุณหภูมิ ตัวนี้จะไม่มีไรฝุ่นนะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าเนี่ยหรือคนที่ซื้อบ้าน ISOWALL ไปเนี่ย เวลาที่ลูกค้าเปิดแอร์นะคะ ห้องภายในเนี่ยจะเย็นเร็วแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิด้วย ช่วยลดแล้วก็ประหยัดพลังงานค่ะ นี่นะคะ ISOWALL เดี๋ยวเราจะพาวนดูรอบๆนะคะว่าภายในเนี่ยมีส่วนไหนบ้าง